ถามกันมาเยอะมากเลยกับ FC เจซายเขาบอกว่าหมูอ่ะขายวันไหนบ้างที่ร้านพิยาคนลุมเนี่ย
ร้านพิยาคนลุมจะไปทุกวันเสาร์ค่ะ ที่โกดังพิยานะคะ ไปทุกวันเสาร์ไม่มีหยุด แต่ถ้าเป็นเช้าวันอาทิตย์อยู่ไร่ขิงค่ะ สัมพานไร่ขิง วันพุธอยู่ตลาดนัดเช้ายกกระบัตร วันพฤหัสอยู่ตลาดนัดคลองตันค่ะ
แล้วสมมติว่าถ้าแต่ละท่านอ่ะไม่มีเวลาตรงที่เราตามที่บอกเลยเนี่ยเราสามารถมีวิธีไหนบ้างที่จะซื้อหมูราคาถูกแบบนี้ได้
ส่งลังโฟมค่ะพี่ลังละ250ทั่วประเทศค่ะ
คือหมายความว่าค่าส่งเหรอ
ค่าส่ง250พร้อมโฟมด้วย
แล้วเราจะเอากี่โลก็ได้เหรอ
ขั้นต่ำก็โฟมหนึ่งใส่ได้ประมาณ40โลค่ะ
อ๋อคือหนึ่งลังโฟมเนี่ยได้ประมาณ40โลแต่ค่าส่งเนี่ย250 บาททั่วประเทศ
250 บาททั่วประเทศค่ะ
อ๋อแล้วมันถึงภายในวันเดียวปะหรือยังไง
วันเดียวค่ะวันเดียวสมมติว่าเราจะส่งเย็นเนี้ยพรุ่งนี้เช้าก็ถึงแล้วค่ะ
ก็คือภายในวันเดียวก็ส่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อลูกค้าถามมาว่าแล้วจะกี่วันจะถึงยังไงถึงยังไงก็คือวันเดียวเนี่ยถึงเลยสำหรับคนที่เอาไปทำแกงขาย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าคนที่จะรับไปขาย
250 บาทซื้อหนึ่งลัง
ต่อลัง หนึ่งลังแต่ว่าจะสั่งกี่ลังก็ได้
หนึ่งลัง ได้ค่ะหนึ่งลังใส่ได้ประมาณ40โล
40 โล
ไม่เกินนี้นะคะแต่น้ำแข็งถ้าเขียวเขียวอะไรเราเคลมให้ค่ะ
อ๋อถ้ามันเขียวนี่เคลมให้
เคลมให้ค่ะ
แล้วนอกจากหมูแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็มีพวกของทะเลค่ะพี่ผลไม้ของทะเลแต่
ผลไม้ก็มีเหรอ
ผลไม้ก็มีค่ะพี่
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าบางคนที่เขาอยู่ในเวกไม่ไกลจังหวัดนครปฐมเนี่ยมารับเองที่บ้านได้ไหม
ได้ค่ะก็คนมารับที่บ้านตลอดค่ะ
อ๋อเหรอ
อย่างวันนี้คนก็มารับที่บ้านค่ะพี่
แล้วที่บ้านนี่เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
หลังเที่ยงค่ะพี่
หลังเที่ยงไปแล้ว
หลังเที่ยงเป็นต้นไปเพราะต้องรอเขาพี่สาวทำหมูเสร็จ
อ๋อ
แล้วก็ค่อยมาให้เราเราก็จะส่งให้ลูกค้าค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นโรงเชือดของพี่สาวเอง
ค่ะญาติๆกันค่ะพี่
อ๋อถึงว่าทำไมได้ถูกก็คือหมายความว่าเราไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเยอะ
ได้ราคาถูก ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยค่ะ
โรงเชือดมาถึงเราเลย
ใช่ค่ะ
อืมที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ได้ค่ะ อ่า วังเย็นนครถมค่ะ
วังเย็น
อยู่ตรงข้ามแมคโครนครถมเข้ามาประมาณ3 กิโล
อืม
ปักหมุดมาได้เลยค่ะวัดวังเย็นนครถม
เออเมื่อกี้ผมเห็นผ่านวัดวังเย็นก็คือติดกับวัดวังเย็นนี่เลยเนาะ
ค่ะเลยวัดมาประมาณ100 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เจอแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมลง GPS ให้แล้วกันครับคนที่สนใจหมูส่งราคาถูกของเจ๊ทรายนครปฐมก็คือที่ไปขายโกดังพิยาคนลุมวันเสาร์นี่แหละนะครับแต่วันอาทิตย์เนี่ยคือเขาคือเป็นร้านเจ้าดังในวัดไร่ขิงเลยนัดเช้า
ขายวัดไร่ขิงตอนเช้าอ่ะ
นี่ครับก็คือใครที่เห็นคลิปแล้วนะครับก็ติดตามได้แล้วก็ติดต่อสั่งซื้อได้
ไม่หยุดนะคะไม่หยุดขายไม่หยุดวันอาทิตย์นี้ไม่มีวันหยุด
ก็พูดง่ายๆ7 วัน
ทุกอาทิตย์ ว่าทุกอาทิตย์อะที่วัดไร่ขิงอะไม่มีวันหยุด
อ่าฮะ
ไปขายทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เลย
แล้วก็ที่โกดังพิยาทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์เจ๊พี่ยาว่าทุกอาทิตย์วันวัดไร่ขิง
ใช่อ่ะ
ที่บ้านนี่คือทุกวันเลย
ที่บ้านครูเปิดทุกวันอยู่แล้วค่ะมีคนมารับที่บ้านค่ะ
อ๋อ ครับก็เนี่ยง่ายๆเลยนะใครอยากสนใจหมูราคาถูกนะครับเดี๋ยวผมลงพิกัด GPS ให้นะครับหมูร้านนี้นะครับบอกเลยว่ามาสดจากโรงเชือด
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็รับไปได้เลยลังละ250 บาทค่าขนส่งวันเดียวถึงเลย
วันเดียวถึง
สำหรับคนที่จะเอาไปแกงขายเนี่ยคุ้มมากๆเนาะ มีอะไรบ้างครับในส่วนหมูเนี่ย
ก็มีส่วนมากที่ขายนะคะก็มีสะโพก แล้วก็มีสันในแล้วก็มีซี่โครง
ครับ
แล้วก็มี สามชั้นค่ะ แล้วก็มีซี่โครงอ่อน แล้วก็มีพุกสัน
มีไส้ด้วย
ที่คือว่ามีไส้อ่อนด้วยค่ะคือว่าที่ว่าแน่ๆเลยนะคะ มีทุกที่มีทุกวันมีรายการเนี้ยทุกวันสันตัดอะไรเงี้ยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเอาไปรับไปแกงขายได้เลยค่ะ
ครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวติดต่อนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
093-909-5696 ค่ะ โทรได้ตลอด
ขออีกทีครับ
093-909-5696 ค่ะ
ก็หมูเจ๊สายนครปฐมนะครับ